สวัสดีค่ะพบกับแอดมินเบลซิ่งคนสวยเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกท่านมาร่วมแสดงความยินดีนะคะ กับคุณลูกค้าอีกหนึ่งท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคุณลูกค้ากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับชื่อนนท์ครับ
จ้ะวันนี้น้องนนท์มารับรถรุ่น Cab Highlander นะคะ แอล ดี เอ แล้วก็ที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะพี่เบลสอบถามความประทับใจน้องนนท์หน่อยค่ะน้องนนท์กับพี่เบลเราเจอกันที่ไหนคะ
ที่บูธโลตัสอยุธยา
ค่ะแล้วในส่วนของโปรโมชั่นที่พี่เบลเสนอให้ บูธโลตัสอยุธยานี่เป็นยังไงบ้างคะ
ถูกใจครับชอบ
ค่ะ แล้วก็ของแถมของแถมครบแล้วก็ที่สำคัญนะคะในส่วนของการบริการนะคะพี่เบลเป็นไงบ้างคะ
บริการดี
จ้ะได้รับรถไวด้วยตามเลิก
ใช่ใช่ใช่อันนี้ชอบมาก
<laughs> โอเคค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจโปรโมชั่นนะคะ ISUZU ป้ายแดงนะคะก็สามารถ inbox มาหาพี่เบลได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง ห้า หกนะคะแล้วก็เพจ ISUZU ซอแสงมงคลสาขาสายเอเชียนะคะท่านใดที่อยากเป็นเจ้าของ ISUZU ป้ายแดงนะคะออกง่ายนะคะใช้เงินน้อยนะคะแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษสุดๆของน้องนนท์นะคะ inbox มาได้เลยวันนี้ต้องขอตัวลาไปส่งรถให้น้องนนท์ก่อนนะคะใครเจอครอบครัว
ใช่ใช่
ISUZU น้องนนท์ก็ทักทายกันได้เลยนะคะพี่เบลในนาม ISUZU ซอแสงมงคลนะคะก็ขออวยพรให้น้องนนท์แล้วก็ครอบครัวนะคะใช้รถคันนี้แล้วรวยๆเฮงๆเป็นเลขนำโชคถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย